สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนู ผัดตับหมูใส่ดอกกุ๊ยช่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ตั้งกระทะนะคะจากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ กระเทียมหอมแล้วนะคะต่อไปก็ใส่ตับหมูลงไปผัดได้เลยค่ะ ต่อไปก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปสักหน่อยค่ะ ผัดให้เข้ากันดีเลยนะคะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วต่อไปก็ใส่ดอกกุ๊ยช่ายลงไปเลยค่ะ หอมมากเลยนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปสักหน่อยค่ะ ตับหมูก็ใช้เวลาผัดไม่นานนะคะเพราะว่าผัดนานเกินไปจะทำให้ตับหมูแข็งไม่อร่อยนะคะไม่หวานนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ สุกได้ที่แล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเมนูผัดดอกกุ๊ยช่ายใส่ตับหมูของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ